ญาติคนไข้โฟร์แฮนด์หน้าเน็ตใส่พยาบาล2ฉาดคา ICU แทบสลบ มีผู้ป่วยรายหนึ่งครับ admit อยู่ใน ICU โรงพยาบาลแถวๆระยองก็มีญาติจะเข้ามาเยี่ยมผู้ป่วย แต่ว่าญาติเนี่ยพาเด็กอายุประมาณ 6-7 ขวบมาด้วย ก็เลยทำให้พยาบาลเนี่ยเข้าไปเตือนว่าไม่ควรจะพาเด็กเข้ามาเยี่ยมนะครับเพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อโรคร้ายแรง หรือว่าเด็กเนี่ยจะพาเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปติดผู้ป่วยรายอื่นๆได้ แต่เผอิญว่าความตั้งใจดีของพยาบาลเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบที่ไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่ เช่นอาจจะเตือนทำให้มันผิดหูกัน ญาติผู้หญิงนะครับซึ่งเข้าไปเยี่ยมก็เลยเอาไปฟ้องสามีที่นั่งอยู่หน้าห้อง ICU สามีก็โกรธมากนะครับก็เลยเดินกลับเข้ามาแล้วมาถามหาว่าใครเป็นคนพูดกับภรรยาเขาอย่างนั้นทันใดนั้นพอรู้ตัวปุ๊บจัดให้โฟร์แฮนด์หน้าเน็ตหน้าพยาบาล2ฉาดเต็มๆมันรุนแรงมากนะครับ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลย
หลังจากโดนโฟร์แฮนด์ไปเรียบร้อยคุณพี่พยาบาลท่านนี้ก็ไม่ยอมนะครับยืนยันจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดเรื่องนี้ต้องถึงโหนกระแสแน่ๆสำหรับหมอเติ้งนะครับหมอว่าการที่พยาบาลเข้าไปแนะนำอะไรเราเขาเนี่ยมีความหวังดีกับเราแน่ๆแต่ว่ารูปแบบหรือภาระงานของเขาอาจจะค่อนข้างหนักทำให้เขาอาจจะพูดจาไม่ไพเราะอะไรหรือว่าอาจจะไม่ถูกหูเราถ้าเราพูดไม่ดีต่อกันเราก็แนะนำร้องเรียนถึงผู้บริหารได้แต่ไม่ควรจะใช้กำลังนะครับ